ก็มีคำถามเข้ามานะคะว่าทำไมนะเวลาหน้าร้อนเนี่ยแหวนของเรามักจะคับกว่าปกติมันเกิดจากอะไร แล้วทำไมปกติพอหน้าหนาวมันก็กลับหลวมขึ้นมาซะอย่างนั้น คำตอบก็คือว่าเวลาหน้าร้อนนะคะ นิ้วของเราเมื่อเจออากาศร้อนเนี่ยอาจจะบวมขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหน้าร้อนแหวนของเราที่เคยใส่อยู่ปกติเนี่ยไซส์พอดีอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดการคับขึ้นได้ค่ะ แต่ว่าพอหน้าหนาวอ่ะ เนื่องจากอากาศเย็นนะคะ นิ้วของเราก็จะหดตัวลงด้วยนิดหน่อยนะคะทำให้แหวนรู้สึกหลวมขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งนอกจากเรื่องอากาศแล้วก็ยังมีเรื่องของอาน้ำหนักตัวด้วยนะคะ บางครั้งช่วงไหนที่เรารู้สึกอ้วนขึ้นเนี่ยก็จะทำให้แหวนคับขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็วิธีการแก้ไขก็คือ ถ้าเราไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักหรืออะไรได้แล้ว ก็สามารถนำมาปรับไซส์ที่ร้านได้ค่ะ ส่วนใหญ่ร้าน Jewelry ที่คุณซื้อมาก็จะมีบริการปรับไซส์ให้ด้วยแล้วนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยค่ะ